ตกใจเลยอ่ะพอเข้ามาเห็นปุ๊บแล้วแบบอื้อหือสวยจริงๆฮะ
안녕하세요
เย่เย่เย่ 안녕하세요 เย่เย่เย่
เอ่อทำไม
ค่ะ
เรามาร้านนี้
ครั้งแรกมาแล้วก็ตกใจเอออร่อยมาก
เออ
โอ้ทำไมอร่อยแบบนี้ขนาดนี้อ่ะแบบนี้ค่ะแล้วมีจินเซ็งใช่ไหมคะเรียกว่าจินเซ็ง
อืม
อ่าฮะ
ใส่เยอะๆแล้วก็สุขภาพดีมากก็เลยผู้ใหญ่มาเยอะแยะ
อืม
อาหารที่เราจะกินเรียกว่า
ซัมเกทัง
ซัมเกทัง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไอลองสั่งนะดูว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่าไม่รอช้าเราไปกินกันเลยค่ะ
อ่าไปเอาละฮะมีแต่งหน้ากันด้วยนะครับผมก่อนจะเข้าฉากนะครับ
ไอไม่เคยพก แป้งเลยนะ
อ๋อจริงเหรอคะ
คือเขาเนี่ยไม่เคยมาพกแป้งเลย
เพราะแต่งหนามากอย่าพูดแบบนี้ใช่ไหม
มาก
อ่ะอ่ะ
ไอ ไอรู้ทันแล้วนะ
ใช่
มะม่วงคะทำไมไม่หยิบให้เราเมนูเลยคะ
โอ้ที่นี่แค่นี้ แค่อย่างเดียว แค่อย่างเดียว
แค่อย่างเดียว
ค่ะ
อ๋อก็เลยไม่จำเป็นต้องมีเมนูแล้วเครื่องดื่มก็ไม่มีเลย
ไม่จำเป็น มีอะไรนะแล้วโสเขาให้มาเร็วมาเร็ว
เรา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหรอ
อืม อืม
เฮ้ย
ไม่เผ็ดอะเคกินอันนี้ซอสอะไรคะ
ตำจัง
ซัมย่าง
โอเค
มะม่วงคะ
ค่ะ
ไก่นี้มาเป็นทั้งตัวเหรอคะ
ทั้งตัวค่ะ
แล้วมีอะไรอยู่ข้างในไหมคะ
อ๋อข้างในใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกับอันนี้ผักอันนี้อะไรนะ
ว้าว หอมมากเด็ก
เออ
อันนี้ใส่กระเทียมอ่ะนิดนึง
จิ้มกับเกลือป่ะฮะ
เอากะเกลือค่ะ อืม
นี่
อุ้ยเบลลี่ยังไม่กินก็เต้นแล้วนะคะ
กินแล้วก็
เบลลี่ลองชิมดูค่ะเต้นหรือไม่เต้น
อ่า
เขากลัวโดนหม้อ อุ้ยอุ้ย ยังชิมไม่ออกเลยค่ะ
อ่า ตักเพิ่มไหมครับ
อันไม่กินอันไม่กินอาชิมก่อนอาชิมอาชิม
อ๋อ อ๋อโอเค
เออ
เป็นยังไงบ้างคะ
นุ่มมากแต่ยังชิมไม่ออกเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับผม
ชิมให้หมดแล้วรู้แล้วอร่อยมากๆมาดูว่าร้านนี้
อืม
เชียบ
I am Believe วันนี้หนูจะมาเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็ทำแจมนะคะ เรามาดูแจมนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย
ถ่ายเอง
และการที่เรานะครับผมจะมาเก็บสตรอเบอรี่ที่นี่นะฮะค่าเข้านะฮะราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผมสองช่องมาตีกันนะฮะ
ก๊อปปี้ข้อมูลเขาทำไม
ไอเองก็ไม่รู้เรื่องไงตามเลยนะฮะ ช่องนี้นะฮะข้อมูลแน่นนะฮะแต่ว่าช่องนี้ข้อมูลไม่มีนะครับผม และก่อนจะเข้าไปที่นี่นะครับผมต้องถอดแจ็คเก็ตออกด้วยนะครับเพราะว่าเขานะฮะกลัวว่าเรานะฮะจะไปขโมยสตรอเบอรี่นะฮะเก็บใส่กระเป๋านะครับผมอันนี้เป็นกฎของเขาเลยสามารถจะเก็บกินได้เลยเลยครับข้างใน
อยากกินได้เลยแล้วก็อันนั้นอ่ะทิ้งอยู่ตรงนี้
อืม ล้างยังเนี่ย
เขาบอกกินได้ไม่ต้องล้าง
เฮ้ยบ้าหรือเปล่ายูมันอาจจะมีสารพิษอยู่นะถ้าเกิดว่ายูตายไปนะไอคงจะอยู่สบายเลยอะเอ้ยไม่ใช่ไอคงจะอยู่แบบเศร้าเลยอะได้กี่ลูกแล้วครับ
ไม่เป็นไร
อ๋อสามเหรอคะ นี่นี่นี่บริบูรณ์ แฟมิลี่ นี่
อ๋อยูทูบ
อ่า
บอกว่าถ้ามาคนไทยที่นี่จะฟรีให้แจม อ๋อฟรีให้ทำแจม
ชัวร์นะ
เขาได้ไหมคืนที่หนึ่งหมื่นไออ่ะเมื่อกี้จ่ายไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้อาจุมาบอกว่าถ้าเวลามาเก็บสตรอเบอรี่บอกเขาว่ารู้จากที่นี้มาจาก Facebook บริบูรณ์ Family เขาจะให้ทำแจมฟรีนะคะแต่ว่าถ้าวันนั้นเขาเก็บเงิน เราไม่รับผิดชอบนะคะหรือว่าอาจจะไม่แน่นะอาจจะมะม่วงแปลผิด
และตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมกับแยมสตรอเบอรี่ของเรานะฮะ
โอ้อร่อยมาก
ครับ
เยอะเอาไปเลยค่ะ
อายอยรสชาติดีเลยนะครับเนี่ยอย่างน้อยนะฮะเราเองก็ภาคภูมิใจนะเพราะว่าเราทำด้วยมือของเรากันเองเลยนะครับผมนะฮะไม่ใช่ดิ ผมเปล่าทำเมียผมทำครับกับลูกสาวทำแจกลายเซ็นหน่อยนะครับ บีลีฟได้มาที่ไร่สตรอเบอรี่แล้วนะคะ
I love strawberry.
วันนี้เรามาชิมเล้งเกาหลีค่ะระหว่างที่รออาหารเรามีเครื่องเคียงค่ะ
เครื่องเคียง
ได้ข่าวว่าเจ้านี้มันแพงกว่าเราจะลองกัน
บุยบุย
ตัวตัวโตแน่ๆโตแน่ๆ
เผ็ด เผ็ด
นี่ค่ะเล้งเกาหลีมันใหญ่มากนะคะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ไม่เค็มมากไม่เผ็ดมากพอดีพอดี อร่อยมากเลยค่ะ
พร้อมหรือยังครับผม พร้อมโอ้โหดูทำท่าวันนี้บีลีฟจะไปไหนครับเนี่ย
ว้าวว้าว
สนุกนะครับเนี่ยแล้วก็ดีใจมากๆด้วยนะฮะที่ได้มีเวลาอยู่กับลูกนะฮะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นการทำที่ อะไรก็ไม่รู้แต่ว่า ก็เป็นสิ่งที่เขาชอบ เนี่ยดูดิ
พอแล้ว
เนี่ย
พอแล้ว
อ่าโอเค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  เมียจ๋าเมียนี่มันคืออะไรเมียจ๋า
นี่คือโปโรโรโชว์ค่ะ เขาจะออกมาร้องเพลงเต้น
เด็กทุกคนนะครับต่างที่จะเดินเข้าไปหาโปโลโลกันนะครับ ผมเองก็จะไม่ยอมน้อยหน้าเด็กๆนะครับผมผมจะต้องเดินไปหาพี่โปโลโลเช่นกัน You so cute I love you โอเค เราเองก็เป็นแฟนคลับของโปโลโลเหมือนกันนะครับผมน่ารักจริงๆเลยครับ ถามว่าเราโตมาสักขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วเราเคยกลับมาเล่นอะไรกันแบบนี้ไหมต้องตอบเลยนะครับว่าไม่แน่ๆเลยนะฮะแต่ว่าพอเรามามีลูกเนี่ยถึงได้รู้เลยนะครับว่ากับการเล่น เล็กน้อยๆแบบเนี้ยแต่ก็เป็นสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ได้มาใช้เวลาอยู่ด้วยกันได้มาเล่นกับเขาเหมือนกับว่าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกของเขาเนี่ยสนุกดีครับผมรักหนูนะครับ